สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวคอมรีวิวคอมโบกันนะครับ ว่าคอมโบอะไรจะโหดที่สุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันแรกนะครับ อาสนะมาก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับเนื้อครับ ขอขอปิดกล้องก่อนนะครับ กำลังจะทำจะเอาสายใส่ที่โชว์นะครับ ทุกคนอย่าโกรธผมนะครับ ตอนนี้ผมขอเอาแบบวางก่อน ไปเริ่มที่อันแรก ดานซอสกับ เนี่ยดานเมื่อกี้ผมขอโทษนะครับดาซอสกับ ซามูไรเซเบอร์นะครับ อ่าผมขอวางกล้องก่อนนะครับ เริ่มที่ดาซอสกันเลย ใครจะเป็นผู้ชนะครับ เพราะคนคิดว่าซามูไรหรือว่าดาซอสครับ ซามูไรเซเบอร์นะคะมีใครทายถูกกันบ้างนะครับ ได้แก่ซามูไรเซเบอร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้แพ้นะครับ ต่อไปรอบที่สองแล้วครับ ไนเมล กับ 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 เต่าขนองนะครับ และตอนนี้ผมขอวางก่อนครับผมขอโทษด้วย ตอนนี้ไอ้ฟ้าแพ้ไปไอ้ไอ้ดำแพ้ไปแล้วครับ หิว อะไรผม ต่อไป ปีศาจเอโร่ เจอกับ ไนมอส นายมอสแพ้
เรามีชาร์จแบตอยู่เราเอาปลั๊กของมามีไปทำไมเอ่ย
ไม่ใช่ นายมอสชนะ ไปนะครับ
บอกนะ
ผม
เอามา
ตอนนี้จบ ขอให้คนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง